ฉันกดถ่ายแล้วเนี่ย
โอเค หาอะไรกินกันจ้าทุกคน มีเสียงหรือเปล่า เปิดแล้วนะ
เปิดแล้วมั้ย
เปิดแล้ว
เราไม่ได้คิดลงคลิปนานแล้วนะ
ใช่ ไม่ได้ลงคลิปนานมากแล้ว ตอนนี้ก็ ก็ไม่แน่ไม่นอน <laughs> มีอารมณ์ก็ลง ไม่มีอารมณ์ก็ไม่ลงนะคะ วันนี้เราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ เดี๋ยวจะไปดูร้านก๋วยเตี๋ยว แต่ไม่รู้ว่าปิดหรือยัง ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบนะ ไปไปรีบไปกันเถอะ เดี๋ยวเขาจะปิด
โอเค
ตอนนี้เพชรก็มาโผล่ที่ตลาดแล้วนะคะทุกคน <laughs> อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่ตลาดได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ หิวแหละ หิวแหละดูออกนะคะ
ทีแรกว่าจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ใช่ทีแรกว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยว แต่พอมาผ่านหน้าตลาดแล้วมันจะไม่แวะมันก็จะยังไงอยู่นะ
แล้วเราก็จะไปหา
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาแวะหากินอะไรที่ตลาดดีกว่า เพราะว่าที่ตลาดนะ เราไปเรามาตลาดใช่ไหมเราก็ได้กินข้าวด้วย ได้กินก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็ได้กินของหวานด้วย จบทีเดียว ถ้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ต้องไปหาซื้อของหวานอีกใช่ไหมโอเค นี่ไง ของกินละลานตามาก โดยเฉพาะขนม <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ของกินแล้วนะคะทุกคน
คืออะไร
กินกินไปสักพักแล้ว เราก็จะได้เป็นขนมจีนน้ำยา หรือว่าขนมยาน้ำจีน
กินอร่อยมาก
อร่อยมาก
พิเศษผักหรือเปล่าเออไม่ใช่พิเศษผักเขาเรียกอะไรนะ
ผสม
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ผัก
บุฟเฟ่ผัก
อืมใครชอบกินผักชีลาวบ้างเพชรไม่ชอบกิน แต่ว่ากินได้อร่อย ตอนนี้เราก็กินขนมจีนกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เลยออกมาเดิน เดินย่อยสักนิดนึงนะคะ
ไม่ว่าจะไปกินของหวานใช่ไหม
ว่าจะไปกินของหวานแต่ว่าเดินย่อยก่อนนะคะ เดี๋ยว
ไม่เดินย่อยนะ
เดี๋ยวคลิปเรามันจะยาวเกินไปนะคะ เราก็เลยคิดว่าเดินไปเรื่อยๆนี่แหละ ช่วงนี้เพชรก็จะกลับมาทำ YouTube อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน
เราท้อไปครั้ง
สู้ๆสู้ๆใช่
ตอนนี้เรามีผู้ติดตามเท่าไหร่
ตอนนี้ช่องเราก็
มีผู้ติดตาม
มีผู้ติดตามอยู่แปรงแปรงไม่ใช่สี่พันนะ สี่ร้อยค่ะ ก็จะมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน เราจะกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เรา
รอบนี้ก็จะพยายามตั้งใจเหมือนเดิมนะคะ
ให้มันถึงพันถึงพันละ
ขอให้ถึงพันสักทีเถอะแบบจะได้ไม่ท้อ <laughs> หลายรอบแล้วที่ท้อนะคะ ใครที่ทำ YouTube ก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่า โอ้ยยากเย็นมาก ท้อมากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ รอบนี้ก็จะสู้ๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ